กราบสวัสดีทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ตามตำราพรหมชาติ รวมกับการทำนายนักษัตรปีเกิด และพลังอิทธิพลตัวเลขในอายุของท่านครับก่อนอื่น ขอกราบสวัสดีท่านที่เข้ามาชมคลิปในครั้งแรกรบกวน ช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง พี เอ็น พี ของเราด้วยนะขอรับ ท่านผู้ชายที่เกิดปีฉลูหรือปีวัวตามปฏิทินจีน เป็นมนุษย์เพศชายที่ต้องรับภาระหน้าที่ต่างๆหนักหนาหลายภารกิจทั้งครอบครัวและเรื่องงานมักถูกมองว่าเป็นคนที่มีความอดทน และมีความมุ่งมั่นสูงบุคลิกของพวกเขามักจะเงียบขรึม และมีความมั่นคงในตัวเอง ซึ่งทำให้พวกเขาเป็นคนที่น่าเชื่อถือ และไว้วางใจได้ในด้านการทำงานผู้ชายปีฉลูมักจะเป็นคนที่ทุ่มเทและทำงานหนักเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย พวกเขามีทักษะในการจัดการและการวางแผนที่ดี นอกจากนี้ยังเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เข้ามา การมีความอดทนและความมุ่งมั่นเช่นนี้ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำอย่างไรก็ตามบางครั้งพวกเขาอาจจะดูดื้อรั้น หรือไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ใหม่ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจต้องปรับปรุง เพื่อให้การใช้ชีวิตและการทำงานเป็นไปได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้นครับ ท่านปีนี้ตามตำราพรหมชาติท่านตกเรือนหลวงมีคำทำนายว่าชะตาของท่านในปีนี้ท่านจะได้รับแต่ความสุขสบายมีความเจริญก้าวหน้าในกิจการทุกอย่างท่านจะมีโชคมีลาภได้เงินทอง จะมีผู้อุปถัมภ์อย่างดียิ่ง พวกศัตรูที่คิดร้ายจะแพ้ภัยตัวเองแต่กระนั้นท่านก็พึงระวังข้าทาสบริวารคนใกล้ชิดจะสร้างปัญหาให้ท่านต้องแก้ไขมัน ควรตรวจตราสิ่งที่จำเป็นต่อกระบวนการทำงานกระบวนการเก็บรักษาสิ่งของทรัพย์สิน และอีกประการหนึ่งการสร้างกุศล ช่วงนี้เหมาะสมที่สุดแล้ว ขอให้ท่านได้สมดั่งใจปรารถนาครับ ท่านผู้ชายปีนี้ท่านอายุ สี่สิบ ปีมีเลขสี่ดาวพุธและเลขศูนย์ดาวมฤตยูดาวพุธเป็นดาวธุรกิจดาวเจรจาเป็นเลขดีและดาวมฤตยูเป็นดาวส่งเสริมสนับสนุนยุยงทำนายว่าอิทธิพลของเลขนี้มักส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดปฏิภาณไหวพริบล้ำเลิศแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีชอบการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งใหม่ๆเป็นนักคิดนักฝันมักมีแนวคิดและไอเดียที่โดดเด่นจินตนาการก้าวไกลโดดเด่นในสังคมมีวาทศิลป์ในการโน้มน้าวจิตใจคนอื่น ชอบเดินทางท่องเที่ยวเก็บเงินเก่งบริหารการเงินเป็นเหมาะกับงานวางแผนทางธุรกิจงานด้านการตลาด หรืองานที่ต้องติดต่อสื่อสารกับคนมากๆและท่านได้พลังบวกจากปีฉลูที่เป็นปีเกิดของท่านส่งเสริมให้ท่านมีแรงมุมานะเพียรพยายามการงานการวางแผนเรื่องการเงินดีแต่ก็ระวังการไว้เนื้อเชื่อใจคนที่ไว้ใจให้เก็บเงินเก็บทองเพราะอาจมีเหตุให้บุคคลนั้นเสียรู้บุคคลอื่น ทำให้อาจทำให้เอาเงินของท่านไปสูญเสียได้จงระมัดระวังการตรวจตราให้จงดีการที่ท่านอตกเรือหลวงตามตำราพรหมชาตินั้น ท่านจะได้รับแต่ความสุขสบายมีความเจริญก้าวหน้าในกิจการทุกอย่างท่านจะมีโชคลาภได้เงินทองจะมีผู้อุปถัมภ์อย่างดียิ่งพวกศัตรูที่คิดร้อ ให้จะแพ้ภัยตัวเองขอให้สมหวังดั่งใจปรารถนาทุกประการครับ โปรดรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง พี เอ็น พี ของเราด้วยกัลยาณมิตร ที่เป็นสิ่งประเสริฐต่อกันและขอให้เพื่อทุกท่านมีความสุขความเจริญโชคดีมีชัยมีทรัพย์ตามดั่งใจปรารถนาทุกประการด้วยเถิด